วันนี้เราจะมาซ่อมก๊อกน้ำซิงค์นะครับ อาการมันรั่วหยดติ๋งติ๋งติ๋งก่อนอื่น เราก็งัดตรงจุกตรงนี้ออก จุกตรงเนี้ย งัดมันออกมา เสร็จปุ๊บ เอาไขควงขันน็อตตรงนี้ออก แล้วก็ดึงตัวนี้ออกมา เสร็จปุ๊บใช้ประแจเบอร์สิบเจ็ด ขัน มันก็จะได้ตัวนี้หลุดออกมา เสร็จปุ๊บให้มาถอด จุกยางตรงนี้ออก แล้วเราก็เอายาง มาเตรียมยางตัวนี้ บางๆนะฮะใส่ไว้ในนี้ เพื่อที่อัดให้มันแน่นขึ้น แล้วก็จุกจุกตัวนี้ปิดกลับคืนไป ปิดกลับคืนไป แล้วก็ไปใส่ที่เดิม เป็นอันเสร็จใช้ได้ ลองทำดูนะ